กูต้องหากำไรกูคืออะไร
ก็สวัสดีครับก็ห้ามสกิดทีวี YouTube นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม คุณถามมาบ่
อ๋อ
เดี๋ยวกูเก็บไว้ เก็บไว้ ผลใหม่กะไอ้เหี้ยเหรียญสองตาสามตากับเตี้ยแต่ผลอีเวน
เจอด่านบอกเลย
เออเจะดันไปผล
ครับ อย่าลืมเข้าไปดูห้ามสกิดทีวี YouTube นะครับ
ครับผม เดี๋ยวเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ครับผม
เข้าไปดิสไลค์ได้ไหมครับดิสไลค์ได้ไหมครับ
เอา
<laughs>
<laughs>
เอานะ
อ๋อ
ไปไหนกัน บูธไหมบูธไหมบูธ
บูธครับผม
ได้ครับได้บูดเลยละ
ได้ครับได้ครับ
อ๋อเปล่าครับจะไปซื้อรองเท้าบูธครับ
พี่โดดปะ อ๋อโอเคครับผมซื้อรองเท้าบูทครับผม ร้านมึงอย่าไปเที่ยวทะเลอยู่แล้วนะเฮ้ย วันนั้นปีหน้ามึงเอาเงิน ซื้อ KFC
Watch out!
เอาเด้อของเรา
อย่าง
ซื้อสั่ง KFC มาให้กิน
ใช่
เมื่อวาน
รู้มึงนะ
อืม
หาหัดให้อีหมอโดนเนี่ยโอ้หาอยากทิพหาย
เด้มันมีอยู่แล้วมึง5,000อ่ะมันเอามันราคาจะบาท
10,000
โอ้เกินเกินเหลือเหลือมือหนึ่งอ่ะของฟูเวล7เต็มนั่น
ผมมีบ่าไปถึง
แต่มัน
นะ ยังต่ำเวลหาด้วยเวลหาเวลสี่
เดี๋ยวกูมีอยู่บักหนึ่งอ่ะมัน รวมมือหนึ่งกับประมาณ8,000กว่า9,000ต้องก็กลางเด้ ขอกลาง กลางมันต้องออกเองไหม กลางมันต้องออกเอง จะเป็น เอาไง มัน ก็ยังมันอยากได้พวกไอ้พวกน้ำแข็งหรอ เออนั่น มันอยากได้M4 น้ำแข็งหรอ
หืม
มันอยากได้น้ำแข็งหรอ
อืม
เวล เวลหาได้ ประมาณ
เวลหาได้ได้อยู่
เออได้อยู่เวลหาแต่ว่าได้เวลตัน เอาเวลตัน
แมน
ประมาณ ถ้าของฟูแล้วก็เกือบ 20,000อ่ะ
Watch out!
เฮ้ยมันยิงยังไม่ทันเสร็จอยู่วะ กูว่านั่นมึงยังฟาร์มอยู่นั่น
ฟังเอาคอมเพลนเอาของแต่งไม่ของแต่ง
บ้า กูยัง
Watch out!
พี่ครับพี่ครับไปครับไปครับ
เพื่อ กูไปแล้วไปก็เบอร์3แล้วเนี่ย โอเคครับโอเคครับ
อะไรเขาเลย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 
กูเรียนแล้วกูเรียนแล้วมึงต้องมาเว้ากูเรียนแล้ว
เบอร์สองมาครับเบอร์สองมาครับเบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์2มาครับเบอร์2เบอร์2ครับมาครับมา
ขอยิงตรงนี้คนเดียวก่อนได้ไหมเห็นทั้งสองที่เลย
โอ้โหอย่าเลยครับมันไกลเกินไปพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ว้ามาได้ไหม ว้ามาได้ไหม
ผมขอ ฆ่าที่นี่ก่อนนะ
เขามีวะนะเอาอยู่ แต่มันยิงแฟ่อยู่ยิงเสียง อ๋อเห็น
ใช่
หนากูเจ็บเฮีย
หาได้เยอะ
Watch out!
เจอตัว
บอบอ
อ่า
เอ้าสวย
ตัวครับ มาเลย
สวยเพื่อน
เอาเพื่อนตรงไหน
Watch out!
ใช่ไหมเอาตัวไหนมานี่
ไปเร็วจังหวะนี้ไปเร็ว กดไว้ให้
Excellent work.
กดไว้ให้กดให้นั่งคุ้มเชิงไว้
ไม่อยู่เลย
อยู่ ตัวไหนเพื่อน
ตึกวายตึกวาย
ลาลา
ตึกวายโอเคตึกวายตึกวายนะ
รถบ่มีน้ำมัน อันที่เฮานัดกัน
เดี๋ยวผมเติมให้ครับ เงียบหายเหี้ย
มันหนิ่ง
เออนิ่งเลย เสียวหลังหายเลยกู
อ๋อจะไวมี ไม่น่าตาม อ๋อ
โอเคมันดันมาแล้ววะ ยิงซ้ายโอ้ยิงขวาอยู่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน ไม่เห็นมันเลย
ขนาดผมสองตีนเลย
ก็อ้อมซ้ายเดี๋ยวปะไม่เอาซ้ายมาละซ้ายมาละ
สวย ซ้ายมาอีกตัวซ้ายมาอีกตัว
อื้อหือ
ซ้ายมาอีกตัว
ซ้ายมาอีกเออแล้วละ
ซ้ายมาอีกมาอีก
นี่เสียงสมุย
กูขับให้เดี๋ยวกูขับให้
แป๊บแป๊บนึงแป๊บ
น้องหนึ่งเดี๋ยวหลังกูตัวหนึ่ง เดี๋ยวหลังตัวหนึ่ง
อะไร
หลังกู
Watch out! Excellent work.
ฟังมึงตรงไหนวะ
แต่มาหัวอยู่หม้องนี้มันยิงหมูมึงอยู่
เรียนมาเรียนมา
เห็นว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 น
อ๋อให้ระเบิดบาทระเบิด
เนี่ยสวย
รอลงมาเนี่ย
มันโดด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 
มาเปิดไหน
เกิน เดี๋ยวว่าจังสี่จังสั้น โอ้
Watch out!
อยู่นี่
อย่างแต่นะ
แฟร์ใช่แฟร์ อะไรเพื่อน
Watch out!
คนเหรอ
อ่าใช่ใช่
โอ้โคตรไกลเลย
เบอร์สามมาร์กเหรอเอ้ยใช่ปะ
ใช่ใช่เบอร์สอง
โอเค ไปแล้วจังหวะนี้
ไม่มีขุดไก่เฉย
ไป แล้ว ยังโดนน้ำไม่ตายเลยไอ้เหี้ยจังหวะนี้ คนเลย
Excellent work.
เนี่ย
โ
คุณ มากี่ที
Watch out!
ดูข้างหน้าไอ้ดำ
อยู่บ้านเหรอ
ในบ้านเหรอ
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
ในบ้านเหรอ
เออตัวนั้นแหละ
วิ่งอ๋อ
Excellent work.
หมดละ
ตัวเดียว
มีอีกที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่งระวัง
เดี๋ยว อ๋อคนละตี้อ่ะโอเค
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไปตายให้
แบดว่ามีเลยวะ
อยู่ไหน
ที่ไหนครับ
อยู่ตรงไหน
อ๋อ
อีกที่หนึ่งอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวพี่หาไม่เจอ
นี่ป่ะ มาร์คไอ้
มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้เพราะว่า
มาร์ค
Watch out!
มันยิงมาใส่ตีเนี่ย
อ๋อ
เออตัวติดเหรอ
ตัวโดนหลังท่อดิ เดี๋ยวผมไปดูริมน้ำให้ อ๋อนั่นอยู่บ้านนะ ดีนะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ย
เออเอ้า
Watch out!
เพื่อนโดน
โอ้โหบนเขาพี่ตะ หมอบอยู่บนเขา
อะไร เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่ไม่ได้ดูให้เหรอ โอ้โห
เกี่ยว
Watch out!
ยังไม่ดูเลย พี่ไม่เห็นว่า เพิ่งมาเห็นมันที่หลัง
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยว
มันอยู่หินนี้
Marked a location.
หินสองหินเนี่ย
นั่นหากูเนี่ย
Watch out!
นั่นอยู่ไอ้เหี้ยหนามึงก็มีหนากูก็มี
ตายบัว
อยู่หินนี่แหละที่ผมมา
ครับผม
โคตรเจ็บเลย
อืม
เดี๋ยวกูบ่มีเลย
เบอร์หนึ่งโดน ข้างหน้าข้างหน้าความ
โอ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยขึ้นบนหินยิงหัวเลยเหรอ
เสร็จทุกพางป่ะ
มันมีชุดพรางนอนตรงนั้นตัวหนึ่ง
เจ็บนั่นแหละข้างหน้าเพื่อนข้างหน้า
คุณตี้
ระวังตรงนี้ด้วยตัวนี้อีกตัวนึงตีหนึ่งตรงหิน นี้
Watch out!
ตรงหินแล้ว
ที่ไหนอะ
เนี่ยตรงหินที่ผม มาสองที่เลย
Watch out!
มีสองที่สองคน
ผ่านลงไปเลย
อ๋อผ่านทำไมเพื่อนยังไม่วิ่งมา แต่เพื่อนวิ่งมาเราจะกระโดดลง
โอ้ไม่มีสโมกด้วยเพื่อนเอ้ย
ชุบได้ชุบได้เดี๋ยวผมจะกระโดดลงเพื่อนมาเลย
มามา
มาก่อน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 เดี๋ยวผมจะได้โดดเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว จังหวะนี้
หนึ่ง
ลงแบบตายปั๊บ
สองสาม
ตายแหละหมดหลอด
มาแล้วมาแล้ว
ผม
เอาเหี้ย
เพื่อนข้างหน้า ผมบอกแล้วนางอีกตัวหนึ่งขวามือ
เห็นแต่ไม่กระโดดเลย
ขวามืออีกตัวหนึ่งกลางถนน
เฮ้ยปืนไอโฟนนี่ทำไมเม็ดมันกระโดดขึ้นหน้ากล้องอ่ะ
มันมีขาไง
เออ เหมือนเดิม อืม
อืม
โอ้ไผเป็นไผ
ไม่ตาย
อืม
โอ้
จังหวะนี้ไม่ตาย
โห ซ้ำซ้ำ
ไม่ตาย
ซ้ำก่อน
ทำก่อนเพื่อน
ห้อง
ใกล้ๆบ้าน
หมอบ
โอ้โห หมอบยิงสบายใจเลย
ตายเลยครับพี่น้อง